เด็กหญิง นิยาย
ชายาแพทย์พลิกชะตา บทที่ 91 หลังซูหมัวมัวอยู่ที่สวนหลานเซียง มู่อิงซีถึงรู้ว่าอะไรคือการถูกลงโทษ อะไรที่เรียกว่าขิงแก่ยิ่งเผ็ดร้อน ท้องฟ้าเพิ่งสว่าง ซูหมัวมัวก็เคาะที่ประตูห้องเธอตรงเวลา เพียงเธอตื่นสายนิดหน่อย ซูหมัวมัวก็จะเข้ามาด้วยตนเอง แล้วปลุกเธอที่ข้างเตียง สิ่งที่ทำให้มู่อิงซีรู้สึกกลัดกลุ้ม คือเมื่อลืมตาขึ้นก็พบกับใบหน้าดุดัน พร้อมกับคิ้วที่ขมวดอยู่ข้างเตียง ทั้งยังใช้สายตาประณามจ้องเขม็ง ไม่ว่าใครก็รับสิ่งนี้ไม่ไหว เธอพลิกตัวใช้ผ้าห่มปิดหน้า กำลังจะนอนต่อ แต่ผ้าห่มที่อยู่บนตัวกลับถูกดึงออก เวลาต่อมาก็ได้ยินคำพูดข่มขู่ด้วยเสียงที่เย็นเยียบของนาง พระชายาอี้ ไทเฮาบอกแล้วเพคะ หากท่านแอบขี้เกียจไม่ยอมให้ความร่วมมือ ก็ให้ข้าน้อยนำตัวท่านส่งไปยังตำหนักซีวิน ไทเฮาจะเป็นคนทำหน้าที่เฝ้าท่านเอง ท่านเลือกเอา จะปรุงยาอยู่ที่จวนอี้หวางดีๆ หรือจะเข้าวังไปกับข้าน้อย ท่านน่าจะรู้ว่าควรเลือกสิ่งใดนะเจ้าคะ มู่อิงซีนวดที่หว่างคิ้ว พยายามอดทนอย่างมาก ที่จะไม่ปล่อยยาพิษเป็นใบ้ใส่นาง ฝืนลุกขึ้นมาอย่างยากลำบาก ทรมานที่สุดคือแม้แต่เธอล้างหน้าหวีผม ซูหมัวมัวก็ยังเอ่ยเร่ง ขณะกินข้าว กินช้านิดหน่อยก็ต้องอดทนฟังการพร่ำบ่นของนาง เธอเดินเข้าไปในห้องท่ามกลางสายตาที่จับจ้องจากซูหมัวมัว ยืนนิ่งอยู่ที่ประตูห้อง เอ่ยปากแบ่งงานให้เถาเอ๋อและคนอื่นๆ ขณะเดียวกันก็ยิ้มตาหยีให้กับนาง ซูหมัวมัว ข้าจะปรุงยาเดี๋ยวนี้ หากท่านไม่มีธุระอะไรแล้ว รบกวนช่วยตากยาด้วย หลังซูหมัวมัวได้ฟังสีหน้าก็ยังไม่เปลี่ยน ตอบกลับมาอย่างเอาชนะ พระชายาอี้ ไทเฮามีรับสั่งให้ข้าน้อยคอยเฝ้าท่านปรุงยา หากท่านหาคนทำงานไม่ได้จริงๆ ข้าน้อยยินยอมที่จะขอบ่าวเพิ่มอีกสัก 2-3 คนจากพ่อบ้านเก๋อให้ท่าน มู่อิงซีแอบขบเคี้ยวเคี้ยวฟันอยู่ในใจ แต่ใบหน้ากลับไม่เปลี่ยน ยิ้มกล่าว จำนวนคนช่วยมีไม่พอจริง ท่านดูสิ พวกนางต่างก็กำลังทำงาน ไม่สามารถแยกร่างไปทำสองเรื่องได้ ลำบากซูหมัวมัวแล้ว ซูหมัวมัวไม่คิดว่านางจะกล้าพูดต่อประโยคของตน แต่เมื่อได้พูดออกไปแล้ว จะคืนคำก็ไม่ได้ ทำได้เพียงจำใจไปทำ รอให้ซูหมัวมัวหมุนตัวกลับไป มู่อิงซีถึงรู้สึกโล่งอก ปิดประตูห้องหนังสือ เธอยกมือขึ้นปิดปากหาวอยู่หลายครั้ง เดินไปที่เตียงนอน ขณะกำลังจะเอนตัว จู่ๆประตูห้องก็ถูกเปิดออก ก้าวเท้าของเธอชะงัก ทำท่าราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วเดินไปยังโต๊ะหนังสือ พระชายาอี้ อากาศค่อยๆร้อนขึ้น เปิดประตูเอาไว้ให้อากาศปลอดโปร่ง เป็นการสะดวกที่ข้าน้อยจะได้ช่วยเร่งให้ท่านทำงาน ท่านว่าจริงหรือไม่ มู่อิงซีไร้ซึ่งคำพูด เธอจะพูดว่าไม่จริงได้ด้วยหรือ ยังโชคดีที่คืนวันซึ่งถูกบังคับและพร่ำบ่นเช่นนี้อยู่กับเธอไม่นาน ในวันที่สองโม่จิงอี้ก็กลับมา เมื่อได้ยินเรื่องราวที่เกิดขึ้นในจวนหลายวันมานี้ ก็รีบตรงมาที่สวนหลานเซียงทันที ภายในห้องหนังสือ ซูหมัวมัวเฝ้ามู่อิงซีที่กำลังปรุงยา เมื่อมองลอดผ่านผ้าม่านออกไป ก็เห็นร่างของโม่จิงอี้ปรากฏตัวที่ลานกว้าง เธอตื่นเต้นจนเกือบจะปัดหม้อต้มยาที่อยู่ในมือหล่น โม่จิงอี้ เธอลุกขึ้นยืนในทันที และก็ถูกสายตาดุร้ายของซูหมัวมัวจ้องมองในทันทีเช่นกัน แต่เธอไม่มีเวลาสนใจนาง วางงานที่ทำอยู่ในมือลง รีบวิ่งออกไปนอกห้องหนังสือ ท่านอ๋อง ท่านอ๋อง ผู้คนที่อยู่ในลานกว้าง เมื่อเห็นโม่จิงอี้ปรากฏตัว ต่างก็ย่อตัวลงทำความเคารพ โม่จิงอี้ตอบรับเสียงเบา สายตาตั้งแต่แรกจนตอนนี้ยังคงจ้องมองอยู่ที่มู่อิงซี มองดูนางเดินมาหาตน เขาจึงหยุดฝีเท้าที่กำลังเดิน หยุดยืนตรงกลางลานกว้าง รอให้นางเดินมาตรงหน้า ยิ้มเล็กน้อยแล้วยกมือขึ้น จงใจขยี้ศีรษะ ทำให้ผมของนางยุ่งเหยิง ในดวงตาปรากฏความรักใคร่เอ็นดูอย่างหาได้ยาก เมื่อสังเกตเห็นรอบดวงตานางคล้ำ ในดวงตาเขาก็ปรากฏความเจ็บปวดออกมา มู่อิงซีเบ้ปาก ปัดมือที่ซุกซนของเขาออก หลายวันมานี้ ท่านไปที่ใดมา เธอถามในน้ำเสียงเก็บความน้อยใจ และการตำหนิไว้ไม่อยู่ แม้แต่ตนเองก็น่าจะไม่รู้ตัว ถูกรังแกหรือ เธอกรอกตาใส่กดเสียงต่ำบอกอย่างไม่สบอารมณ์ ทางที่ดีท่านควรจะรีบจัดการคนของเสด็จแม่ท่านให้เร็วที่สุด มิฉะนั้นข้าไม่รับปากว่าจะอดทนต่อไปได้หรือไม่ ถึงเวลานั้นหากไม่ทันระวังแล้วปล่อยพิษออกไปแม้จะทำให้ท่านต้องลำบากข้าก็จะไม่สนใจแล้วเขาส่ายหน้าแล้วหลุดยิ้มออกมาปลายตามองหมัวมัวทั้งสองที่แอบจ้องมองความเคลื่อนไหวของพวกเขายกมือขึ้นแล้วจับไปที่เอวมู่อิงซีพานางเดินไปทางห้องนอน กลับห้องแล้วค่อยว่ากัน เธอไร้คำจะพูดน้ำเสียงของเขาเป็นธรรมชาติคล้ายกับคิดแล้วว่าห้องของเธอคือห้องของเขามู่อิงซีเดินตามเขาไปที่ห้องนอนหลักขณะกำลังจะผลักประตูเปิดออกเสียงซูหมัวมัวก็ดังขึ้นจากทางด้านหลัง ท่านอ๋องเวลากลางวันเช่นนี้ท่านพาพระชายาเกรงว่าจะไม่เหมาะสมนางเอ่ยอย่างระมัดระวังภายในใจมีความรู้สึกหวาดกลัวโม่จิ่งอี้อยู่มาก ข้าจะทำอะไร ต้องขออนุญาตจากเจ้าตั้งแต่เมื่อไหร่เขาหรี่ตาเป็นเส้นตรงมองนางน้ำเสียงแสดงออกชัดเจนว่าไม่พอใจ ข้าน้อยมิกล้าซูหมัวมัวรีบก้มหน้าลงทันที เพียงแค่ในเวลานี้ยังเช้าอยู่เรื่องงานที่ฮ่องเต้รับสั่งให้พระชายาทำ ฮะ นางเป็นชายาข้างานหลักคือปรนนิบัติข้า พูดประโยคนี้จบโมจิงอี้ก็ไม่ให้โอกาสนางได้ตอบโต้พาตัวมู่อิงซีเดินเข้าไปในห้องแล้วใช้แรงปิดประตูจนเกิดเสียงดังนี่เท่ากับการที่ต้องถูกจับจ้องตลอด2 วันมานี้ได้ถูกจัดการแล้วชั่วขณะนั้นมู่อิงซีรู้สึกโล่งใจดึงมือตัวเองออกจากมือเขาเดินไปนั่งลงตรงโต๊ะกลมที่อยู่ภายในห้องโดยไม่บอกกล่าวรินน้ำชาให้ตนเองดื่มหนึ่งคำแล้ววางกลับลงไปบนโต๊ะโมจิงอี้นั่งลงข้างนางยกถ้วยชาที่นางเพิ่งดื่มแตะที่ริมฝีปากดื่มน้ำชาที่เหลือจนหมดเธออ้าปากค้างจ้องเขาด้วยสายตาที่ฉุนเฉียว ชาถ้วยนี้ข้าดื่มแล้วท่านจะรินเองอีกถ้วยมิได้หรือ เกี่ยวกันหรือเขาขมวดคิ้วถามกลับเห็นท่าทางนางที่กำลังโกรธจึงกลั่นแกล้งเพิ่มอีกประโยค น้ำลายก็ยังเคยกินมาแล้ว โมจิงอี้นี่ท่านกลัวว่าในหลายวันมานี้ข้ายังมีเรื่องที่ต้องโมโหไม่พอหรือไงถึงจงใจกลับมากลั่นแกล้งให้ข้าโมโหเพิ่ม จะเป็นเช่นนั้นได้อย่างไร ข้าเป็นห่วงเจ้าแทบจะขาดใจ เขาพูดพลางจ้องมองใบหน้านาง ยกมือขึ้นแล้วบีบที่ปลายคางนาง ขณะที่นางกำลังดิ้นรนออกจากมือนั้น เขาก็กดเสียงต่ำห้าม อย่าขยับ ให้ข้าดูหน่อย ไม่เจอกันหลายวัน หน้าเจ้าดูซูบผอมอีกแล้ว พูดเกินไปให้น้อยหน่อย เธอกรอกตาใส่เขาอย่างไม่พอใจ ผลักมือเขาออก ท่านรีบไล่หมัวมัวสองคนที่อยู่ด้านนอกออกไปให้ข้า อีกคนสามารถไล่ไปได้ แต่ผู้ที่แซ่ซูเป็นคนของเสด็จแม่ข้า หากไล่นางไป เสด็จแม่ต้องไม่ยอมจบโดยดีแน่ ดังนั้นข้าต้องอดทนกับการที่ต้องมีคนคอยติดตามทุกฝีก้าวตลอดเวลาต่อไปหรือ โม่จิงอี้ ข้าจะบอกท่านให้ ความอดทนข้ามีขีดจำกัด มือทั้งสองข้างของเธอเท้าอยู่ที่เอว ใบหน้าแสดงความโกรธออกมา เขาหัวเราะ ข้ารู้ ข้าจะอยู่เป็นเพื่อนเจ้า เรื่องนี้ข้าจะจัดการให้ เธอเหล่ตามองเขา แสดงออกอย่างชัดเจนว่าไม่เชื่อคำพูดเขา ท่านจัดการได้ ไม่รู้ว่าใครกันแน่ ที่แค่มีธุระก็หายตัวไปหลายวัน ข้าจัดการธุระเรียบร้อยแล้ว สรุปว่าในหลายวันมานี้ ท่านกำลังยุ่งวุ่นวายเรื่องอะไรอยู่ เธอเกิดความรู้สึกอยากรู้อยากเห็นขึ้นมา ว่าอะไรที่เป็นสาเหตุของการหายตัวไปของเขา ทำให้เธอต้องเจอกับปัญหาที่น่าปวดหัวตลอด2 วันมานี้ ริมฝีปากบางของโมจิงอี้เม้มแน่น ลังเลว่าควรจะบอกนางดีหรือไม่ ปกตินางไม่เคยซักถามเขา ยากที่จะมีโอกาสสักครั้งที่นางจะสอบถามเช่นนี้ ข้าก็ถามไปอย่างนั้น หากท่านไม่อยากพูดก็ไม่เป็นไร เธอคล้ายกับมองออกถึงความลำบากใจของเขา มู่อิงซีเบ้ปากบอก ก็ไม่เชิง นิ้วมือเขาเคาะที่โต๊ะเป็นจังหวะ ครู่ใหญ่จึงเอ่ย หลายวันมานี้ ข้าไปกับลู่เส้าเฉิน การสืบเริ่มจะพบเบาะแสตำแหน่งของอาจารย์อี้ฉือหงแล้ว ข้าจึงรีบไปติดตาม เพียงมู่อิงซีได้ยิน ก็จ้องมองโม่จิงอี้เขม็ง แล้วถาม สืบค้นเจออะไรบ้างแล้ว ไม่มี ก่อนที่ข้าจะไปถึง ภูเขานั้นก็ว่างเปล่าไร้ผู้คนแล้ว อี้ฉือหงก็ไม่อยู่หรือ มู่อิงซีขมวดคิ้ว แล้วตกอยู่ในภวังค์ การดำเนินเรื่องราวเป็นจริงดังที่คาด มองเห็นเงื่อนงำที่ปรากฏในความทรงจำ เมื่อรอให้พวกเขาไปจับ ก็หายไปอย่างไร้ร่องรอยแล้ว กำลังคิดอะไรอยู่ นี่ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร ถึงแม้พวกเขาจะหลบ แต่แผนการไม่มีทางจบลง ขอเพียงพวกเขามีการเคลื่อนไหว ไม่ว่าช้าหรือเร็วก็จะถูกพวกเราพบร่องรอยแน่ เขายกมือขึ้นดีดหน้าผากนาง เรียกนางให้กลับมาจากการนั่งเมอ จากมุมมองของท่าน ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ไม่ใหญ่ แต่สำหรับข้าแล้วเป็นเรื่องใหญ่ เธอจ้องมองเขาอย่างไม่พอใจ ขุ่นเคืองความเฉยชาของเขา เรื่องนี้แก้ไขไม่ได้ ข้าเองก็มีเรื่องที่ต้องทำ ไม่แน่ว่าเจ้าเมืองซีจะอดทนได้นานแค่ไหน ยาถอนพิษซินกู่ระยะที่2และ3จะชักช้าไม่ได้ แต่ตอนนี้เสด็จพี่ท่านบังคับให้ข้าเอายาถอนพิษให้เขา ไหนท่านลองว่ามา ข้าควรให้หรือไม่ มอบยาถอนพิษให้เขา ความตายคงจะอยู่ห่างจากข้าไม่มาก แต่หากไม่ให้ หรือจะยืดเยื้อต่อไปเช่นนี้ ให้สูหมัวมัววุ่นวายกับข้า อย่าเพิ่งให้ชั่วคราว เจ้าเองก็พูดแล้วมิใช่หรือ เขาถูกวางยาจริงหรือไม่ ยังไม่สามารถรู้ได้ แม้จะถูกพิษซินกู่ควบคุม ต่อให้เขาจะโกรธ ก็ยังต้องใช้เวลาสักพัก ซูหมัวมัวไม่เข้าใจการรักษา เจ้าปรุงยาถอนพิษของระยะที่2ต่อหน้านาง นางก็ไม่มีทางรู้ ท่านพูดง่าย ถูกนางเฝ้ามองทั้งวันทั้งคืน แรงบันดาลใจที่จะปรุงยาก็หายไปหมดแล้ว เห็นท่าทางนางโกรธ เขาหัวเราะเสียงเบา จับมือนางขึ้นกล่าว กินข้าวเป็นเพื่อนข้า จากนั้นตามข้าไปที่อี้เหอเซียน อยู่ที่นั่นกับข้า เจ้าอยากทำอะไรก็ทำได้ทั้งหมด พวกนางไม่มีทางเข้าไปได้ ไม่ไป ได้ยินว่าจะต้องไปที่อี้เหอเซียน เธอตอบปฏิเสธโดยไม่ต้องคิด กำลังจะขัดขืนดึงมือตนออกจากมือเขา แต่กลับถูกเขาจับมือแน่นมากขึ้นอีก กลัวข้าจะกินเจ้าหรือ สีเอ๋อ เจ้าดูถูกข้าเกินไปแล้ว หากข้าอยากแตะต้องเจ้าจริง ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ทำได้ หรือเจ้าอยากให้ข้าทำตอนนี้เลย เขายิ้มเจ้าเล่ห์ จากนั้นก็ปล่อยมือที่จับมือนางออก เปลี่ยนเป็นโอบรอบเอวนางแทน ดึงตัวนางเข้ามาแนบชิด โน้มใบหน้าเข้าใกล้ขึ้นเรื่อยๆ นางพยายามเอนถอยหลังอย่างสุดชีวิต มือทั้งสองข้างยังหยิกไปที่เอวเขาอย่างแรง โม่จิงอี้ ท่านช่วยจริงจังหน่อยได้หรือไม่ โม่อิงซีจ้องมองเขาอย่างโกรธเคือง เธอรู้ว่าหากเธอไม่ยินยอม เขาก็ไม่มีทางจะบังคับให้เธอเข้าห้องหอ แต่หากมีโอกาส เขาจะต้องเอาเปรียบเรื่องเล็กๆน้อยๆกับเธอแน่ ไม่ได้ เสียงเพิ่งจะเบาลง เขาก็กดตัวนางไปที่ฉากกั้น ก้มหน้าลงอย่างแม่นยำ เพื่อจะฉกฉวยชิมริมฝีปากสีแดงสดของนาง เขากอดรัดเอวนางแน่น หยุดยั้งการขัดขืนทุกอย่างของนาง ความคิดถึงหลายวันมานี้ที่ไม่ได้พบหน้านาง ทั้งหมดล้วนหลอมละลายรวมกันที่จุมพิตดูดดื่มนี้ เขาเปิดปากของเธอออกโดยง่าย ไล่ตามลิ้นที่หลบหนี เธอกระทำอย่างใจร้ายอีกครั้ง โดยการกัดลงบนริมฝีปากเขา กลิ่นเลือดค่อยๆคละคลุ้งขึ้น แต่เขาไม่มีท่าทีที่จะปล่อยปากเธอออก ตรงกันข้ามยังมีการลงโทษที่คาดไม่ถึง คือเพิ่มแรงจูบให้หนักหน่วงมากขึ้น นี่มันบ้าไปแล้วจริงๆ เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้า มู่อิงซีเองก็ไร้เรี่ยวแรงที่จะขัดขืน จึงปล่อยแรงที่กดตัวนางซึ่งติดกับฉากกั้น ได้ยินเพียงแค่เสียงโครม ฉากกั้นทางด้านหลังล้มลงบนพื้นเสียงดัง เกือบทำให้ขวัญนางแตกกระเจิง แต่ชายตรงหน้ากลับยังไม่มีท่าทีจะหยุด เสียงดังเกิดขึ้น องครักษ์หญิงและหมัวมัวที่เฝ้าอยู่ทางด้านนอกเรือน รีบผลักประตูเข้ามาข้างใน แต่เมื่อเห็นพวกเขาสองคนยืนจูบกันอย่างดูดดื่ม ราวกับกาวที่ทาติดกันไว้ คล้ายกับไม่ได้รับการรบกวนจากสิ่งใด ในชั่วขณะนั้นพวกนางก็นิ่งชะงักอยู่กับที่ เถาเอ๋อและองครักษ์หญิงทั้งสองรู้สึกเก้ๆกังๆเล็กน้อย แต่ก็ดีใจแทนเจ้านายทั้งสองของตน ส่วนซูหมัวมัวนั้น คิ้วของนางขมวดขึ้นสูงทันที มู่อิงซีรู้สึกอับอายเป็นอย่างมาก ใบหน้าปรากฏสีแดงเรื่อ ใช้แรงผลักเขาที่อยู่ตรงหน้าออก แต่เขาไม่ยอมปล่อย แล้วเธอจะทำดั่งที่หวังได้อย่างไร ไปให้พ้น โมจิงอี้แยกประสาทสัมผัสเอ่ยสั่ง เรื่องดีๆถูกขัดจังหวะ แล้วยังถูกมุงดู สิ่งนี้ทำให้เขารู้สึกไม่พอใจ ผู้ที่ล้อมมุงถูกเขาตะโกนใส่เช่นนี้ ไหนเลยจะกล้าอยู่ต่อ รีบออกไปข้างนอกทันที ทั้งยังช่วยปิดประตูให้อย่างเรียบร้อย มู่อิงซีรู้สึกว่าเสื้อผ้าที่อยู่บนร่างกายหละหลวมขึ้น เมื่อก้มหน้าลงมอง ถึงพบว่าเข็มขัดของเธอไม่รู้ว่าถูกดึงออกตั้งแต่เมื่อไหร่ เสื้อคลุมด้านนอกถูกเปิดออก ปรากฏเสื้อชั้นในสีแดงเพลิงออกมา และอุ้งมือหมาป่าของเขาก็สอดเข้าไปในนั้น สายตาเธอเต็มไปด้วยความโกรธที่ไม่ได้มาจากเพียงเรื่องเดียวประทุขึ้น ใช้เรี่ยวแรงที่มีทั้งหมดผลักเขาออก รีบจัดการเสื้อผ้าที่หลุดลุ่ยของตนเองอย่างรวดเร็ว เธอประเมินคนอันธพาลผู้นี้สูงเกินไป หากมิใช่ว่าจู่ๆฉากกั้นก็ล้มลงบนพื้น ไม่แน่เรื่องต่อจากนี้เขาอาจทำสำเร็จก็เป็นได้ ซีเอ๋อ ไปให้พ้น เธอตะโกนใส่อย่างโกรธๆจัดการเสื้อผ้าเสร็จเรียบร้อยก็ยกมือขึ้นเช็ดริมฝีปาก หมุนตัวเดินออกไปข้างนอก เธอยอมให้เขาไม่กลับมา โม่จิงอี้มองดูร่างนางที่เดินออกไปพร้อมความโกรธ ความเจ็บที่ริมฝีปากเตือนสติเขา เมื่อครู่ที่นางกัดเขาใช้แรงเท่าไหร่กัน ยกปลายแขนเสื้อขึ้นเช็ด เมื่อมองดูเลือดที่อยู่ปลายแขนเสื้อ เขาทำได้เพียงยิ้มอย่างขมขื่น เขาคิด ไม่แน่นางอาจมีความรู้สึกที่ดีให้กับเขา มิเช่นนั้นด้วยนิสัยของนาง คงจะหาทุกวิถีทาง เพื่อวางยาพิษเขาตั้งนานแล้ว เหตุผลที่นางปฏิเสธ เป็นเพราะกำแพงของนางหนาเกินไป เขาจะต้องทำเช่นไร จึงจะสามารถทำให้นางลดกำแพงที่มีต่อเขาลงได้ มีเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้น มู่อิงซียิ่งไม่สามารถติดตามโม่จิงอี้ไปที่อี้เหอเซียน เธอยินยอมที่จะถูกซูหมัวมัวจับจ้องให้ปรุงยา ดีกว่าจะต้องอยู่กับเขาตามลำพัง แต่นิสัยอันธพาลเช่นเขาคงไม่ยอมให้เธอหนีไปโดยง่าย เพียงแค่มีเวลา เขาจะต้องปรากฏตัวตรงหน้า เพราะเขารู้ว่าเธอเกิดปีเต่า เพียงแค่เปิดโอกาสให้ เธอต้องเลือกที่จะถอยห่าง หลบหนีเขา และเขาไม่มีทางที่จะให้โอกาสนี้กับเธอ สิ่งที่เขาจะทำคือการเข้ามามีตัวตน แล้วค่อยๆยึดครองหัวใจเธอ เขาเกือบจะยึดครองพื้นที่ทุกส่วนของเธอ สิ่งนี้ทำให้ซูหมัวมัวจนปัญญามากที่สุด คาดไม่ถึงว่าพวกเขาจะรักใคร่กันเพียงนี้ ตัวติดกันตลอดเวลา ตั้งแต่นั้นมามู่อิงซีก็ไม่มีเวลาปรุงยา นางทำได้เพียงสั่งให้ฟ่านหมัวมัวกลับเข้าวัง หลายวันผ่านไป หลังโม่จิงอี้กินอาหารเช้า แล้วก็เดินเข้าไปในห้องหนังสือของมู่อิงซีอีกครั้ง ซูหมัวมัวถอนหายใจยาว ท่านอ๋อง ท่านเฝ้าพระชายาอยู่ทั้งวัน ไม่มีงานราชการใดต้องทำหรือเจ้าคะ นางกลุ้มอกกลุ้มใจ ข่าวภายในวังลือออกมานานแล้ว หากนับวันเวลาดูก็น่าจะเป็นวันนี้ เหตุใดท่านอ๋องจึงยังอยู่ที่นี่ งานหลักของข้าคือการทำให้ซีเอ๋อให้กำเนิดเด็กชายที่สมบูรณ์ให้กับข้า พูดจบโมจิงอี้ก็เดินเข้าไปในห้องหนังสือ ขณะเดียวกันก็ต้องเจอกับสายตาเหนื่อยหน่ายจากมู่อิงซี ใครจะมีลูกกับเขากัน ตลอดทั้งวัน นอกจากคิดเรื่องไม่เป็นเรื่องแล้ว เขายังจะคิดเรื่องอะไรได้อีกบ้าง เธอคร้านที่จะสนใจเขา หลังนั่งลงแล้วก็จัดการงานของตนเอง แต่ผ่านไปไม่นาน เขาก็นั่งลงบนโต๊ะตรงหน้า ทั้งยังแย่งสมุนไพรที่อยู่ในมือเธอไปอีก เธอได้แต่อดทน ทว่าขณะที่กำลังจะเกิดโทสะ ก็มองเห็นแขนเสื้อเขาปรากฏผ้าตาสีเหลืองออกมา ราชโองการ เธอพึมพำยื่นมือออกไปด้วยความสงสัย หลังกางออกก็กวาดตาอ่านอย่างรวดเร็ว คิ้วพันขมวดเล็กน้อย จากนั้นก็นำเอาราชโองการยัดกลับคืนไปในมือเขา เสด็จพี่ของท่านส่งท่านไปทำงาน ดูจากวันเวลาก็คือวันนี้ ท่านยังไม่คิดจะออกเดินทาง หรือจะเลียนแบบการต่อต้านราชโองการเช่นลู่เซ่าเฉิน เห็นท่าทางของมู่อิงซีที่รู้สึกยินดีในความโชคร้ายของผู้อื่น โมจิงอี้ก็ยกราชโองการขึ้น แล้วเคาะไปที่ศีรษะนางเบาๆ ดูเหมือนเจ้ากำลังดีใจ เจ้าคงไม่รู้หรอกว่าที่เสด็จพี่ส่งข้าออกจากเมืองหลวงไปจัดการคดีความ ก็เพราะอยากให้ซูหมัวมัวเร่งเจ้าปรุงยาถอนพิษให้เขา เพียงข้าไป เจ้าคิดว่าตัวเองจะเป็นเช่นไร นางยักไหล่อย่างไม่ยีระ ถูกซูหมัวมัวเฝ้า แย่กว่าการที่ถูกเขาเฝ้า แต่อย่างน้อยก็ไม่ต้องคอยระวังตัวจากการถูกแทะโลม โม่จิ่งอี้จ้องมองนางอย่างไม่พอใจ เห็นท่าทางเช่นนี้ หมายความว่านางปรารถนาเป็นอย่างยิ่ง ที่จะให้เขารีบจากไปโดยเร็ว เขาไม่มีทางให้นางได้สมดังใจ ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ